มีกลิ่นอายความเป็นหนังยุโรป
ต้องทำความเข้าใจกับมันหลายอย่าง เป็นความวุ่นวายแต่ enjoy
ชอบน้อยเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับ
เป็นหนังที่ต้องดูในโรงเท่านั้น เราคิดถูกแล้วที่เลือกที่จะเข้ามาดูในโรงภาพยนตร์
ตื่นเต้นครับ ปีที่ 10 ของ Homeflick เรื่องนี้เป็นเรื่องแรก มันก็มาถึงปีที่ 10 จนได้หวังว่าได้มาเจอกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ หนังออสการ์หลาย ๆ เรื่องมันได้มาฉายโคราชอะเนาะเอลวิสเอยหรือ Top Gun เอยแต่ว่า Tár มันเป็นหนังที่เหมือนตกสำรวจไปนิดนึงอะผมก็เลยรู้สึกว่าเราก็อยากให้คนโคราชได้ดูเรื่องนี้ไม่แพ้เรื่องอื่นนะเท่าที่ฟังเสียงรีวิวมาคือ ค่อนข้างชัวร์ว่าน่าจะเหมาะกับการดูในโรงมาก ๆ ทั้งการถ่ายทำ ภาพเลยเสียงเอยหรือองค์ประกอบศิลป์ต่างๆ การเอาวงออเคสตราจริงมา หรือว่าการแสดงของ เคทบลังเชตเขาเองเนี่ยผมว่าเหมาะมาก ๆ ที่จะได้มีประสบการณ์ในโรงกัน